สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวหนึ่งวันนะครับกับ Aukey นะครับ ตัวนี้ นะครับ หูฟังบลูทูธนะครับ Wireless True Wireless นะครับ Aukey นะครับ รุ่นอะไรนะ ที ยี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน การเชื่อมต่อไม่ยากนะครับ ขั้นแรกที่เราเปิดกล่องมาให้ชาร์จมันก่อนนะครับ แล้วตรงก้านเดี๋ยวเราไปดูกัน ที่เราได้มานะครับ มันจะเป็นแบบนี้ถูกปะให้เราชาร์จนะครับ เป็น ยู เอส บี Type C นะ อ่า แนะนำที่ชาร์จแบบไฟอ่อนๆก็ได้ ไม่ต้องเป็นอ่า power ดี วี ดี หรือเอ้ย เป็นแบบ fast charge นะครับ เดี๋ยวมันจะพังเอา เปิดมาเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะมีตัวของพลาสติกหุ้มอยู่ให้เราถอดออกแล้วก็ชาร์จประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ ขั้นแรกเนาะเราเปิดออกมานะครับ เปิดบลูทูธนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเชื่อมต่ออุปกรณ์ เปิดฝามันด้วยเนาะ เปิดฝามันด้วยนะครับ แล้วไปหาคำว่า Aukey นะครับ อี พี ขีดหนึ่งยี่สิบห้านะครับ กด นะครับ จับคู่ นะครับ แค่นี้เองนะครับ สามารถเชื่อมต่อได้แล้ว นะครับ ส่วนมากเฮียจะใส่ข้างเดียว ข้างไหนข้างหนึ่งก็ได้ ซ้ายหรือขวานะครับ มีความรู้สึกว่าตอนใส่หมวกแล้วมันกระชับดี นะครับ เนี่ยครับ ตอนใส่ประมาณนี้นะครับ มันจะเรียบไปกับใบหูนะครับ เดี๋ยวเราเวลาใส่หมวกกันน็อกอย่างนี้เนาะ ส่วนอันนี้ใช่ป่ะ เราก็ปิดฝาไว้ ใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อก็ได้นะครับ ใช้ข้างเดียวพอว่าอีกข้างเอาไว้ฟังอย่างอื่น ใส่สองข้างเดี๋ยวไม่ได้ยิน พอใส่ไปเนี่ย เห็นไหม แต่หมวกกันน็อกตัวนี้หลวมนะครับ เพราะว่าเฮียซื้อไซส์ใหญ่มาไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ มันก็ทำทำให้ไม่ไม่บีบหูมากนะครับ มีความรู้สึกว่าก็โอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยอยากซื้อมา เพราะว่าบางทีไอตัวลำโพงอ่ะ ไอตัวที่ด้านบนตรงนี้มันใหญ่ แล้วมันยาวออกมา แล้วมันอาจจะทำให้เราใบหูเราเจ็บได้ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าวันนี้หนึ่งวันกับการใช้ Aukey ที ยี่สิบห้า จะเป็นยังไงนะครับ โอเค หลังจากได้ใช้ตัวของ Aukey ตัวนี้นะครับ มาหนึ่งวันนะครับ ก็ได้พิสูจน์อะไรหลายๆอย่าง นะครับสำหรับไรเดอร์เนี่ยก็ให้ใช้ใส่ข้างเดียวเนาะตามที่เฮียแนะนำนะครับ เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งก็เอาไปฟังอย่างอื่นแทนนะครับ ปัญหาของมันก็คือ มันไม่สามารถอยู่ได้ทั้งวัน ถ้าเราถ้าเราไม่ได้แบบ รับสายอย่างเดียวนะ คือเราต้องมีฟังฟงฟังเพลงดู ยูทูบ ยูทูบ บ้างอะไรเงี้ย อยู่ได้ไม่ทั้งวัน แต่ต้องใส่ทีละข้างนะ สมมติใส่ขวาหมดใช่ปะ เราก็ถอดมาชาร์จ แล้วก็ใส่ซ้าย ซ้ายหมดถอดมาชาร์จ ใส่ขวา เพราะในนี้มันเป็นพอเราเปิดขึ้นมาใช่ปะ เห็นปะมันจะมีที่ชาร์จอยู่ มันจะมีไฟเตือนอยู่หน้า นะครับ ก็ถือว่าดีเสียงดีนะครับ ชัดเจนแล้วก็ การวางตัวของ อะไรอะ การออกแบบที่เอาไว้ใส่เนี่ย มันกระชับหู คือถ้าถ้ารูหูเยอะ เอ้ยลึก ลึกหน่อยเนี่ยแล้ววางแล้วมันกระชับ มันก็จะหลุดยากมากๆนะ แต่ฝั่งซ้ายรู้สึกของเฮียจะตื้นนะครับ มันก็จะแบบ อย่างวันนี้ฝนตกใช่ป่ะ มันจะโดน เสื้อกันฝนนิดนึง มันก็สะดุดฟุบหลุดออกมาหน่อยนึง แต่ข้างขวาเนี่ยจะแบบลงไปแล้วพอดีเดะเลย นะครับ แล้วก็เปิดเสียงก็โอเค นะครับ แล้วก็ ถ้าแบตหมดเนี่ย มันจะไม่เชื่อมต่อ สังเกตง่ายๆแล้วมันจะมีเสียงเตือนว่าแบตหมด นะครับ เราก็แค่เปลี่ยนข้าง แล้วก็อีกข้างหนึ่งไปชาร์จ แล้วก็อีกข้างนึงมาใส่ สลับกันสองด้านแค่นั้นเอง เพราะว่าขี่มอเตอร์ไซค์ก็ไม่แนะนำให้ใส่สองข้าง เดี๋ยวถ้าอะไรบีบแตรเตือนอะไรมา หรือมีเสียงอะไรเตือนมาแล้วไม่รู้เรื่องเนี่ย เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆเลยนะครับ โอเค อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe ช่อง เอมินทีวี ให้เฮียตี๋ด้วยนะครับ อยากสั่งซื้อ ใต้คลิปนะครับ สนับสนุน ช่องเฮียก็กดสั่งซื้อผ่านคลิปใต้ ผ่านลิงก์ใต้คลิปเฮียด้วยนะครับ สวัสดีครับ